ไป
มา อู้ สัปเหร่อแหม มาไปนำ
ไป บ่ไปดอก ถ่ายเอาส่ำนี้แหละ มื้อนี้มาเจิมรถให้เขาครับ บ่ทันได้เจิมเลย เขาได้ออกเหตุแล้ว คนตายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อน เดี๋ยวลงหน้าปก ฮะ บ่ไปเลิก เดี๋ยว ไป ไปเลย ไปเลย
บ่ไกลดอก
บ่ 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 มันสิค่ำ
บ่ค่ำดอก
เขาสิไปออกเหตุครับ นี่สัปเหร่อมาคนสิตายแล้วเห็นบ่
สัปเหร่อแหม
ไปเลย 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 บ่ บ่ ค่ำ มันสิค่ำแล้ว ไปเลย เดี๋ยวสิมาใหม่อยู่ มื้อหลังสิมาอยู่ มื้ออื่นมาใหม่ มื้ออื่นมาใหม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮะ
มาเอาคลิปมา ขึ้นมา
อยู่ไกล อยู่ไส แม่นบ่ เอา ไปกับไปวะ โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย หัวซักหัวขวม ปุ่นเว้นเขากางเต็นท์ทาแล้วติ ไม่เห็นมีกางเต็นท์นำวะ
ตรงนี้หรือเปล่า
ไป
เยอะเด้อ
ใจเย็น ใจเย็น เฮาใจเย็น บ่ต้องฟ้าว นั่นรถพยาบาลมาแล้ว โอ้ย จะแม่นข่อยหมาน
หมดยังวะ
เก็บไปเบิดแล้ว
ปั๊มหัวใจด้วย
เสร็จหมดแล้วนี่
ไปหมดแล้ว
ไปหมดยัง นี่เด้
คนละพี่น้อง
เป็นอะไรกัน
เปิดประตูถามหน่อยดิ
จะเปิดกระจกด้วย
รถล่มมาละ
ไปนู่นเข้าไปเถอะ ตรงนี้เขาแค่ไทยมุงเฉยๆ
เออ ลาวมุง บ้านนี้คะลาวหรือเขมร
เขมร เขมรมุง
เขาเอาไปหมดยังครับ เอาไปหมดแล้วใช่ไหม
กลับเฮา
เดี๋ยวไปเก็บ
นี่จอดตรงนี้ก่อนนี่
เอาโทรศัพท์เครื่องใหญ่มาดิ ถ่ายมอไซค์หน่อย
จะมีมอไซค์ โอ้ย กับว่าจับเอาเนาะ ก็ถอนหายใจแห้งแท้
อันบ่ค่อยมักปานใดเด้พี่น้อง อันงาม
ไหนเว้าความรู้สึกเบิ่ง
นั่งรถใหม่ก็ม่วนดีอยู่ครับ
นิ่มบ่
แต่ว่าขับเร็วโพดน่าย้าน
<laughs> ย้านหยัง
<laughs> เอ้ย ไอ้ดมได้ยินนี่ก็ดึงหัวเราะบักอย่างคักเลยนี่
<laughs>
เอ้ย เอา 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 เอา
ย่ำไทยบ่เบาดิ
ฮะ
ย่ำไทยกับบ่เบานะ
เอากะสิเว้าอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าสำบายดีสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็มาออกเหตุน้ำเพิ่นเด้อรถใหม่เพิ่นช่างเอี่ยวพี่น้องเอ้ยสัปเหร่อจะได้มาอันแท้มาฮอดจะว่าคนตายรถได้ออกมารถเนาะ เอาได้ขี่รถมานำเพิ่นนี่ มาฮอดเขาก็เจ็บแล้วล่ะ มีแต่ชาวบ้านชาวเมียงอยู่เบิ่งนี่อยู่ไสดอกบ่ฮู้น้ำหมองน้ำบอนเขานะครับเนาะ คิดถึงเด้อมิตรรักแฟนเพลงทุกผู้ทุกคน มิตรหมอแคนแฟนหมอลำชาว Fc ทุกผู้ทุกคน เขาเก็บไปแล้วล่ะพี่น้องบ่เห็นดอกศพ โอ้ย มันเป็นหยังวะมันคือมาส้นกันอยู่หม่องจังซี่วะ
โค้งในหมู่นั้น
ตายวะติ
ตายบ่บูต้องถามไอ้เหี่ยว
เออเอาสูบค่ำแล้วเฮาสิกลับบ้านแล้วมันหรือมันมืดแต่ฟิล์มวะ
ฟิล์มมืดดิ
โอ้แจ้งแน่อยู่ดอกเว้ยมันสิอยู่นี่มันอันนี้ซื่อๆดอก มันอัน
ฟิล์ม
บ้านนี้มันจะได้ฝนตกดีวะนนเจริญคือบ่ตกแน่
ตกบ่เขาแห้งหรอ
อยู่นี่เห็นมีน้ำมีนวลอยู่เลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ้านใดตกก็บอกเก่าเราแจ้งกันแน่นั่นมาแล้วครับ ผู้พาข่อยมาข่อยละเกียบเป็นลมขี่รถ ตายไหมตายไหม
น่าจะ CPU อ่ะ
CPU
ปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจไง
ครับครับ
รู้จักไหม
รู้จัก CPU
โอ้เหม็นยาสูบ
มาก็พาสัปเหร่อ
อะไร
เงืดหลาย
มาก็พาสัปเหร่อมาเตรียมเลยเนาะดีแล้วทำไมถึงตอนที่เกิดเหตุ ตอนที่เขากำลังนี่อยู่
เขามาก่อนเราเนาะ
ลายนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ นี่มันเพิ่งมา
ส่งมาครึ่งชั่วโมงเลยเจ้าของจะเห็นเว้ยว่ามันไปกันเอาคนจมน้ำตาย
อันนี้ต้องส่งสัปเหร่อไปบ้านเลยใช่ไหมมอไซค์ไว้นู่น
บ่ได้ครับมีรถขี่ติ
เดี๋ยวไปขายเอา
ขากลับไปแบบธรรมดานะครับ ก็วันนี้ <laughs> ประเดิมเลยครับสัปเหร่อ
โอ้ยมันนี่เขาว่ามันครับ เห็นศพเห็นนี่เขาว่าเงินทองหลั่งไหลเข้าตัว
อีดีบอก
แม่นแล้วเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นได้งานเนาะได้
แม่นเขาว่าฝันเห็นขี้นี่เงินเขาฝันเห็นศพเห็นหยังก็เงินเขารถใหม่คือกันเข้ามานี่แต่ว่าเขาบ่เห็นว่ะศพก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งนะ
เอามันกลับได้เลยบอก
กลับได้เลย
นี่ดีเลย
เฮ้ย
ไม่เห็นหน้าคนสวยด้วย
นี่มาครับ เก้จ้าครับ
วันนี้พาท่านสัปเหร่อมาออกเหตุนะคะ
มันกลับได้เลยมันดีอ่ะ
อุ้ยมันเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า
โอ้ยกับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะ
ก็นั่นแหละอุ้ยสัปเหร่อนาเขาก็งามเลย
ถ้ากล้องไอ้รักงามกว่านี้กล้องไอ้รักมัน โตแพงกว่านี้เนาะ
ยืมเงินไปซื้อเนี่ย
โอ้ยบ่มีเงินนะพี่น้องเอ้ย
กู้แน่
ไปยืมมัน ข้างบ้านแหละครับไปซื้อ กลับแล้วครับ ว่าเห็นซ้ำพ้นตาย เขาบ้านกวดเขาใกล้กันเนาะ
คืออ่ะ อยากได้วะ
ปั๊บ ไอ้ดมแกจองเครื่องอีกเครื่องนึงไว้ตัวอัน Oppo Reno 4เห็นไหม
อ๋อผู้เจียว Oppo
แต่ว่ามันก็กลับได้กันเนี่ย มันก็อันนี้
บ้านในเบิงรีวิวมัน
สูงคือกันเด้ เอียงเกาะเคลื่อนเอียงเกาะ
ซูม
บ่แม่น
อะไร
เคลื่อนเอียงเกาะสเปคสูงคือกัน
สเปกอะ
เนี่ย โอ้บ้านนี้มีรถเกี่ยวสองคัน
เอาคันใหม่ออกเหตุเลยครับ
บ้านเขามาหมองนี้บ่แม่นติ
อืม
เขาเลยไปทางไหน
ตรง
ทำไมไอ้โล่นี่มันเพิ่งมา
ก็ เพิ่งส่ง เพิ่งได้ไง
เพิ่งขอบ่หรือยังไงขอโดนบ่
เพิ่งไปขอนานแล้วแต่ว่าลืมกรอก ที่อยู่ให้มันไง พอดีไปมองไปค้นหาปุ๊บเจอก็เลย ได้
ของสลอได้ยัง
บ่ได้เก็บบ่เฮ็ดเรื่องเอาเด้ล่ะบางทีเด้ล่ะคือว่าจังซั่น
เจ๊ถ่ายเฮ็ดเสร็จแล้วมันบ่โดนเด้แป๊บเดียวได้มาหอดบ้านหรอ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์
เราไปทางบ้านกรวดดีกว่า
แน่ไปนี่ล่ะนู่น
ฮะ
ไปทำไมบ้านกวดมันอ้อม
แล้วเปล่า
เฝ้าที่
ที่ค่ำแล้ว
อ๋อจัดไป
เอาไปเฮ็ดถนนกับไผสัตว์
ก็ไปเฮ็ดน้ำหมู่ เขา ไอ้ตองนี่แหละพี่ไส้ดมนี่แหม
เอาเล่าคือกลับมาบ้านเหรอ
ก็เขากลับไปก่อนนี่กลับไปไผไปมันสินะ
อ๋อ อ๋อ ขี่รถเจ้าของไปเอง
แม่นแม่นแม่น ถนนแค่สองเส้นเอง10 นาทีเนาะจะสิเว้าอิหยังเนี่ยก็เบิ่งป่าไม้ป่ายุงไปติฟังข้อยเว้าแหน่เลือดยามมื้อแลงก็ถ้ามาฟังข้อยเว้าเอา
ไลฟ์สดบ่
ยามคืนก็ไล่เรื่อยอยู่เด้ไล่เกือบทุกคืนแหละคืนใดกลับมาจากพุ่นเร็วก็ไล่อยู่คืนใด มาจากพุ่นช้าก็บ่ไล่
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ใจเกือบขาดครับ
เป็นยัง
ไม่เป็นไร เราก็เว้าไปซื่อๆ นี่แหละ บ่มีแนวสิเว้าเนาะ
ช่วยทิ้งไว้อยู่นู่นดิ ดูไฟมันอะ
รถแห่บุญหลาย
มัน
เอ้ย รถใหม่เขาขี่ม่วนอยู่
ไม่จ่าย มันค่อยขึ้นเลย ไปเลย
บุญหลายซาวด์ครับ บุญหลายออนทัวร์ ออกเหตุครับ รถออกเหตุ เอ้า รถไถว่าจะติดเทอร์โบยังไม่ติดเลย สั่งมาแล้ว
เอ้า เขาเปิดแค่นี้
หลวงพ่อไหนเจิมให้
พระครู อู้ ทำไมมันอยู่ลึกจังอะ
เอ๊ะ มันอยู่ข้างนอก ข้างนอกนี่แหละ
โอ้ นี่
นี่ล่ะเพิ่นว่าของใหม่ ดีเบิดซุอย่างครับ ค้ำไว้หน่อยวะ หม่องนี้บ่วะ เดี๋ยวเด้อ เข้าหม่องใดวะ เออ นี่ โอ้ย เห็นแต่ว่าบ่มีก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทะเบียนเพิ่นก็งามเด้อครับเด้อ 0 โอ้ย ซ้ำอันไปเอาเลขมื้อนั้นเห็นตัวนี้แหละนี่
ไหน
นี่ล่ะ 0136 นี่ล่ะ แต่ว่าไปเห็นมื้อนั้นเห็นแต่ 130 นะ อันนี้มี 6 มาแถมพร้อม
เหรอ
แม่น ซื้อเลยพี่น้อง ซื้อเลย มีบ้านขายบ้านครับ มีรถขายรถ มีเฮือนขายเฮือน บ่ กำลังไปเอาเทื่อแรกกันล่ะ
เอาที่ไหนพากันไปเอา
โอ้ย
อ๋อ
บ่มีเวียกครับ บ่มีเวียก อ่ะ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างครับ ขอบบุญขอบคุณครับ พาไปออกเหตุมาหั่นพี่น้อง บ่เห็นคนตายซ้ำ ไปบ่ทัน คลิปนี้เพียงนี้แหละครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะ สวัสดีครับ